สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมโอเควันนี้เราอยู่เกม Forza Horizon 4 นะครับหลังจากที่วันก่อนผมเปิดโพลในเพจ Mezzo Gaming นะว่าจะทำคลิปรถคันไหนก่อนดีนะครับระหว่าง Skyline กับ Evo นะครับผมในเกมนี้นะครับผม ซึ่งผลประกอบการที่ออกมานะครับผมก็คือ ตามนี้ครับ Skyline ได้แค่1โหวตส่วน Lancer ได้3โหวตนะครับผมก็จากทั้งหมด4โหวตนะครับตั้ง4โหวตนะครับผมก็ถือว่าเป็นผลประกอบการที่ค่อนข้างจะดีเลยครับผมโดยเนื้อหาของคลิปนี้นะครับผมรวมๆแล้วเนี่ยผมจะมีหัวข้อทั้งหมด4อย่างนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับผมเดี๋ยวจะไล่ฟังว่ามีอะไรบ้างนะครับผมในส่วนของหัวข้อของคลิปนี้นะครับผมข้อแรกก็คือประวัติความเป็นมาของรถยนต์และก็สเปค โดยเนื้อหาตรงนี้นะครับจะรวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็หนังสือเกี่ยวกับรถยนต์เท่าที่จะสามารถรวบรวมได้นะครับผมดังนั้นถ้ามีความผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนในข้อมูลก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องอาจจะเป็นข้อมูลเก่าหรืออาจจะเป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการปรับปรุงอะไรต่างๆนานานะครับ ข้อที่2เรื่องการตกแต่งภายในเกมตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของออปชันต่างๆนะครับที่รถของเราเนี่ยสามารถปรับแต่งหรือ Optimize ได้ภายในเกมนะครับผม โดยในส่วนของข้อที่3นะครับผมจะเป็นการเปรียบเทียบประสิทธิภาพรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางเครื่องการวางรูปแบบของการขับเคลื่อนนะครับผมต่างๆนานาหรือแม้แต่ว่าการปรับแต่งที่ยังไม่ได้ปรับแต่งนะครับผมหรือการปรับแต่งที่แบบปรับแต่งสุดแล้วเนี่ยมีผลต่างกันยังไงบ้างนะครับผมเราก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูกันนั่นเอง และสุดท้ายนะครับผมก็คือเรื่องของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมเช่นว่ารถคันนี้เคยไปออกหนังเรื่องไหนมาบ้างหรือรถคันนี้เคยได้แชมป์รายการไหนมาบ้างนะครับผมเราก็จะรวบรวมมาให้ทุกคนได้ดูกันเองนะครับผม เอาละครับหลังจากที่เราฟังอารัมภบทและสาธยายบทกันไปหมดแล้วนะครับเราก็ไปเริ่มกันในส่วนแรกเลยครับประวัติความเป็นมาของรถยนต์ครับผม Lancer Evolution 9 นะครับผมเปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคมปี 2005 นะครับผมตามคริสตศักราชนั่นเองโดยเป็นรุ่นที่ 12 นะครับในตระกูล Lancer Evolution นะครับจากทาง Mitsubishi นะครับผมและเป็น รุ่นที่ 5 นะครับในตระกูล Lancer Evolution เนี่ยที่ใช้พื้นฐานโครงสร้างจากรถรุ่น Lancer Cedia นะครับ ก็คือเป็นรถของทาง Mitsubishi อีกเช่นเดียวกัน โดยการออกแบบนะครับผมรถคันนี้ก็ถูกดัดแปลงแล้วก็ต่อยอดเพิ่มเติมมาจาก Lancer Evolution 8 หรือ Evolution 8 ของเรานั่นเองนะครับผมโดยที่ตัดเอาพีระมิดสามเหลี่ยมตรงกระจังหน้าออกไปนะครับแล้วก็ปรับสัดส่วนของไฟหน้าแล้วก็ช่องดักลมต่างๆให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับมีการนำเอาอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์มาทำเป็นส่วนตกแต่งภายนอกมากขึ้นนะครับผม ล้อที่ได้นะครับรถคันนี้ก็คือล้อขนาด 17 นิ้วนะครับผมจากทาง Enkei แล้วก็มีของ BBS นะครับเป็นตัวออปชั่นเสริมนะครับตอนที่ซื้อคันนี้ออกจาก ตัวโชว์รูมนะครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์ของ Lancer Evolution 9 นะครับผมยังคงเป็น 4G63 นะครับ 4 สูบ 2,000 cc นะครับเหมือนกับรุ่นก่อนหน้าทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ เพียงแต่ว่ามีการปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของระบบแปรผันวาล์วนะครับ MIVEC นะครับแล้วก็มีการปรับปรุง Intercooler แล้วก็เทอร์โบนะครับให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดน้ำหนักลงไปนะครับผม โดยรุ่นนะครับของรถคันนี้จะมีรุ่นอยู่ทั้งหมด3รุ่นหลักๆ แต่จริงๆมันก็คือ2นะครับ โดยรุ่นที่เป็นตัวท็อปนะครับคือรุ่น GSR นะครับผมจะมีแรงม้าอยู่ที่ 280 แรงม้า แล้วก็จะมีรอบการหมุนนะครับของเครื่องยนต์อยู่ที่ 6,500 รอบต่อนาทีนะครับผมมีเกียร์อยู่ 6 จังหวะนะครับผมก็คือเกียร์ธรรมดา 6 เกียร์นั่นเอง แล้วก็ในรุ่นที่เป็นรุ่นรองนะครับคือรุ่น GT กับรุ่น RS นะครับผมก็จะมีรอบอยู่ที่ 3,000 รอบนะครับมีเกียร์อยู่ 5 เกียร์ แต่ว่าระยะการทดเกียร์เนี่ยก็จะถูกทดลงมาให้ชิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะเพิ่มอัตราเร่งนะครับให้ใกล้เคียงกับตัว GSR นะครับผม ในส่วนของตัวถังนะครับยังดึงระบบจากตัว Evolution 8 MR มาใช้อยู่นะครับโดยตัวถังเนี่ยจะเป็นตัวถังเหล็กกล้านะครับแล้วก็มีหลังคาที่ปิดด้วยอลูมิเนียมนะครับผมทำให้เพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็สมรรถนะในการเข้าโค้งในอย่างเป็นอย่างดีนะครับผมตัวโช้คนะครับผมทั้งหน้าและหลังเนี่ยก็จะมีการออกแบบโดย Bilstein นะครับซึ่งทำมาเพื่อ การตอบสนองที่แม่นยำนะครับโดยเฉพาะกับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็เสริมเหล็กกันโคลงนะครับทั้งหน้าแล้วก็หลังแล้วก็มีเหล็กค้ำที่โช้คไว้ให้ด้วยนะครับจากโรงงานเลยนะครับผมในส่วนของเบรกนะครับผมใช้เป็นของ Brembo นะครับผมก็จะใช้เป็นแบบดิสเบรกที่มีรูระบายอากาศทั้ง4ล้อเลยนะครับผมโดยที่ คู่หน้านะครับผมจะเป็นแบบ4คาลิปเปอร์นะครับผมแล้วก็คู่หลังเป็นแบบ2คาลิปเปอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งเบรกชุดนี้ก็จะใช้ไว้ตั้งแต่ตอนที่เป็น Evolution 5 แล้วครับผมในส่วนของชุดคำสั่งนะครับในของการกดเบรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Sport ABS นะครับผมก็จะมีความตอบสนองฉับไวนะครับผมสามารถใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถนนที่เป็นกรวดถนนที่เป็นถนนลื่นถนนที่เป็นถนนลาดยางอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถใช้ได้หมดเลย นะครับผมแล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์นะครับในการจับการเคลื่อนไหวของรถนะครับให้สามารถขับได้ตรงตามประสิทธิภาพที่คนขับขี่ต้องการแล้วก็ตรงกับสภาพถนนณตอนนั้นนะครับผม ในส่วนของห้องโดยสารนะครับผมตัวพวงมาลัยนะครับผมเป็นของโมโม่นะครับผมที่ทำมาจากโรงงานเลยแล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะของทาง Recaro นะครับที่อยู่คู่กับ Evolution มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยทีเดียวนะครับผม นอกจากนั้นก็จะเป็นระบบทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับผมแล้วก็เกียร์ที่หุ้มหนังเรามีซันรูฟให้ด้วยนะครับในส่วนของตัว Lancer Evolution 9 ตัวนี้นะครับมาต่อกันเลยนะครับกับตัว Lancer Evolution 9 นะครับผมรุ่น MR ซึ่งเป็นตัว minor change นะครับของตัว Evo 9 ของเรานั่นเอง โดยตัวนี้ครับผมจะเป็นรุ่นที่ 14 ในตระกูล Lancer Evolution ทั้งหมดนะครับผมอ่ะงงอะสิว่าทำไมจู่ๆเป็น 14 นะครับผมจากเมื่อกี้เราต้นคลิปเราบอกว่าเป็นรุ่น 12 ใช่ไหมคือจะบอกว่ารุ่นที่ 13 นะครับผมมันเป็นรุ่นที่ไม่มีอยู่ในเกม แต่ก็เป็นรุ่นที่หลายๆคนถ้าเกิดได้ยินอาจจะงงๆนะครับผมก็คือรุ่นของ Lancer Evolution Wagon นะครับผมหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ้ยเดี๋ยวพี่งงแป๊บก็คือ เฮ้ย Lancer กับ Wagon มันคนละสไตล์กันเลยไม่ใช่เหรอ ผมก็งงนะตอนแรกที่ผมรู้จักรุ่นนี้นะ แต่ว่าพอไปศึกษาอ้าวก็เป็นรุ่นที่เขาทำมาเพื่อลองตลาดนะครับผมก็เขาเรียกไงเดียมันก็ไม่ได้ต่างจากตัว Lancer Evolution เท่าไหร่ครับ เพียงแต่ว่าโครงสร้างของรถมันเป็นตัว Wagon เฉยๆนะ อันนี้คือที่ผมบอกได้ เพราะผมไม่ได้ทำข้อมูลตรงนี้มา <laughs> อ่ะแล้วก็กลับมาในส่วนของตัว MR ต่อครับผม ตัว Lancer Evolution 9 MR ของเราเนี่ยครับก็จะมีในส่วนของการดัดแปลงนิดๆหน่อยๆนะครับจากตัว Lancer Evolution 9 นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มช่องลมนะครับในการลำลมเข้าเครื่องนะครับให้มากขึ้นนะครับผมมีครีบดักอากาศ อย่างชัดเจน แล้วก็จะมีในส่วนของตัว splitter ด้านหน้านะครับที่คอยลดการยกของตัวรถนะครับจากกระแสลมเวลาเราวิ่งไปข้างหน้าแล้วรถมันจะยกขึ้นนะครับผมตัวนี้ก็จะมาช่วยลดตรงนั้นลง แล้วก็จะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะครับที่ทำใหม่นะครับผมแล้วก็ยังใช้คาร์บอนไฟเบอร์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยก็ยังใช้เป็นตัว 4G63 นะครับแบบมีวาล์วแปรผันนะครับแบบของตัว Evolution 9 เลย เพียงแต่ว่าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับที่ใช้เครื่องรุ่นนี้ก่อนที่จะไปเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่องรุ่นใหม่ใน Lancer Evolution EX นะครับผม โดยมีการปรับปรุงนะครับ Intercooler กับเทอร์โบนะครับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีน้ำหนักเบาลง ในส่วนของข้อมูลในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์นะครับผมตัวแรงม้าเนี่ยยังคงเท่าเดิมอยู่ที่ 280 แรงม้าและ 6,500 รอบต่อนาทีในรุ่นของ GSR นะครับก็คือยังใช้เกียร์ 6 จังหวะอยู่เหมือนเดิม ในพอมาในรุ่นของ RS นะครับผมก็จะเหลือแค่ 3,000 รอบต่อนาทีเหมือนเดิม แล้วก็ใช้เกียร์ 5 จังหวะแบบทดเกียร์นะครับผม พอมาในรุ่นของ GT ตรงนี้ก็จะไม่มีการทดเกียร์นะครับผมแต่ทุกอย่างจะเหมือนกับของตัว RS หมดเลย นะครับผม ระบบการขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็ยังคงมีความคล้ายคลึงนะครับกับตัว Lancer Evolution 9 นะครับผมแล้วก็มีการจูนนะครับให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับในรุ่นของ MR นะครับ พอมาเป็นในเรื่องของการตกแต่งภายในนะครับผมพวงมาลัยนะครับยังคงเป็นของโมโมะอยู่เหมือนเดิมนะครับผมเบาะก็เป็นของ Recaro เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมีเพิ่มของเรื่องของการปิดไฟหน้าอัตโนมัติเมื่อดับเครื่องยนต์ระบบล็อกปลดล็อกคนขับด้วยรีโมทหรือสัญญาณการขโมยจากโรงงานระบบปิดเปิดไอตัวปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับผมแป้นเหยียบเป็นอลูมิเนียมนี่ก็จะเริ่มมีการเป็นรถแข่งขึ้นมานิดหน่อยนะครับผม อะไรประมาณนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลพื้นฐานนะครับของรถรุ่น Lancer Evolution 9 นะครับผมจากทาง Mitsubishi นะครับผมที่ อยู่ในโลกของความเป็นจริงนะครับว่ามียังไงบ้างประวัติสเปคอะไรพวกนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมต้องขอบคุณบทความนะครับในการสรุปเรื่องนี้นะครับจากทางเว็บไซต์ Headlight Mag นะครับผมซึ่งผมจะลงลิงก์ของตัวบทความนี้ไว้ใน description หรือคำบรรยายของคลิปนะครับผม โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในโลกของ Forza Horizon 4 เนี่ยเขามีการดัดแปลงปรับปรุงหรือการปรับแต่งรถรุ่นนี้ยังไงบ้างนะครับ เชิญชมได้เลยครับผม โอเคครับ มาอยู่ในส่วนของการดัดแปลงแล้วก็ปรับแต่งรถยนต์ในเกม Forza Horizon 4 กันนะครับผม มาดูกันครับว่า 6 หัวข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มที่อันแรกครับ Engine นะครับคือ เป็นในส่วนของการปรับแต่งตัวเครื่องยนต์นะครับว่าเราจะสามารถอัปเกรดอะไรได้บ้างครับ อย่างเช่นนี่ผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะในส่วนของท่อไอเสียนะครับ เราสามารถเปลี่ยนท่อไอเสียนะครับจากแบบปกตินะครับหรือ Stock Exhaust นะครับผมเป็น Sport Exhaust แล้วก็ Race Exhaust ได้นะครับผม ในส่วนอื่นก็เช่นเดียวกันครับผม แต่สำหรับรถบางรุ่นนะครับ มันก็จะมีในส่วนของ Street นะครับมาเป็นตัวระดับในการอัปเกรดรถด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มี Street Sport แล้วก็ Race นะครับผมบางคันก็จะไม่มีทั้งสองอย่างก็คือไม่มี Street แล้วก็ไม่มี Sport นะครับ ในส่วนต่อมานะครับคือแพลตฟอร์มและ Handling นะครับผมก็คือตัวโครงรถแล้วก็การควบคุมนะครับผม มาดูดีกว่า ในส่วนแรกก็คือจะเป็นเบรกนะครับเบรกก็แน่นอนครับ มีธรรมดาสปอร์ตแล้วก็ Race นะครับผมตัว Race ก็จะเป็นตัวโหดสุดนะครับ ตัวธรรมดาก็จะเป็น Brembo นะครับแบบที่เป็นสเปคปกติที่เราอ่านกันไปเมื่อตอนข้อแรกของหัวข้อรถคันนี้นะครับผม โช้คหรือช็อคอัพนะครับผมตรงนี้ก็จะมีการปรับระดับได้หลายรูปแบบนะครับ แต่สังเกตได้ว่าเมื่อเราเป็นปกตินะครับ มันจะไม่มีตรงแถบสีดำๆตรงนี้นะครับ ก็จะไม่มีตัวอักษรอะไรทั้งนั้นนะครับ อันที่ 2 ก็ยังไม่มีเช่นเดียวกัน เมื่อขึ้นเป็น Race Rally แล้วก็ Drift นะครับผมจะสามารถ มันจะขึ้นในตัวอักษรพวกนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อมีตัวอักษรพวกนี้ขึ้นมานะครับ เราสามารถไปปรับค่าความละเอียดตรงนี้เพิ่มได้นะครับ ในหน้าจอ Tuning นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกันโคลงนะครับผมก็เป็นแบบเดียวกับตัวสปริงเมื่อกี้นะครับ ที่ถ้าเกิดเราเลือกอันที่สุดนะครับ เราจะสามารถปรับค่าต่างๆนะครับใน tuning ของเราได้นะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังเลย ตรงนี้นะครับ เป็นผมไม่มั่นใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะแต่ผมเรียกว่าอ้อมันเป็น roll cage นะครับมันคือ roll bar นั่นเองนะก็สามารถใส่อันนี้ใส่ในห้องเครื่อง อันนี้ไม่ใส่นะครับ ผมใส่ทั้งเครื่องใส่ทั้งในรถนะครับแต่ผมเลือกใส่แค่ตรงห้องเครื่องพอ อันนี้เป็นการเอาน้ำหนักออกนะครับ คือการถอดอุปกรณ์ภายในออกนะครับ ก็จะมีการถอดเครื่องเสียงออก มีการถอดเหลือแต่โครงเลยก็มีนะครับ ผมแต่ผมเลือกที่จะใส่ไว้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ผมก็คือ ในส่วนต่อไปนะครับคือ driver train นะครับ หรือตัวขับเคลื่อนรถยนต์นั่นเองนะครับผมระบบขับเคลื่อนก็จะมี clutch มี transmission มี drive line แล้วก็มี differential นะครับ ซึ่งทั้งหมดก็จะเป็นเหมือนกันหมดก็คือ มี race sport stock นะครับ ประมาณนี้เกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี differential เนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างก็คือ มันจะสามารถปรับ ได้แค่ 2 แบบนะครับผมก็คือแบบที่ปรับเรื่องของความเร็วกับแบบที่ปรับทั้งความเร็ว แล้วก็อัตราการถดถอยของความเร็วนะครับหรืออัตราหน่วงนั่นเอง ต่อไปครับในส่วนล้อนะครับผมล้อก็จะมีการปรับที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับแต่รถบางคันก็ปรับอะไรไม่ได้เลยนะครับไอ้ก็ต้องไปดูเป็นคันๆไปนะครับ คันนี้ก็จะสามารถปรับเรื่องของหน้ายางได้นะครับ ว่าเอาหน้ายางแบบไหนไอ้คือหน้ายางมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็หน้ายาง Street Sport Race Race มี 2 แบบนะครับ Race ธรรมดากับ Race Line Horizon Zero Dawn เอ้ย Race Line Forza Horizon นะครับผมกับ Rally นะครับผมเพราะว่ารถคันนี้มันเป็นรถจริงๆ มันเป็น Type Rally นะครับผมมันก็จะสามารถใช้Rally Type ได้นะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็น Drag นะครับผมเอาไว้ใช้ในทางตรงนะครับผม อันนี้เป็นขนาดยางนะครับผมว่าผมใส่ขนาด 18 ไว้นะ ซึ่งสามารถปรับให้หนาหรือแคบลงได้ตามใจชอบนะครับ ทั้งหน้าล้อหน้าและล้อหลังต้องปรับแยกกันนะ อันนี้เป็นตัวแม็กนะครับผมอันนี้เป็นแม็ก BBS นะครับที่เป็นของจากโรงงานนะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมเลือกจะใช้เป็นแม็กตัวอื่นไปนะครับผม อันนี้เป็นขนาดแม็กนะครับผม สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นธรรมดา 17 นะครับผม 18 19 ตันที่ 20 นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมใช้แค่ 18 พอ อันนี้เป็น ความกว้างของล้อรถนะครับผม ก็ผมก็เลือกสุดไปเลยนะครับผมเท่ดี มาต่อกันในส่วนของ Aero and Appearance นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับการเขาเรียกไงนะ สร้าง Aerodynamic นะครับผมกับตัวของการตกแต่งภายนอก ถามว่าทำไมมันเกี่ยวกับการสร้าง Aerodynamic เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้ผมแต่งไว้แล้วนะ เดี๋ยวขอกลับไปอยู่ชุดแรกสุดก่อน นี่คือ front มาตรฐานนะครับของรถรุ่น ตัว Evolution 9 ของเรานะครับผม ส่วนอันนี้นะครับผมเป็นเวอร์ชั่นที่ทาง Forza Horizon 4 เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อ ให้เราเนี่ยสามารถ adjust นะครับผมตัว downforce ได้นะครับ downforce คืออะไร downforce คือตัวที่สร้างแรงกดนะครับ เวลารถเราขี่ไปเนี่ยมันจะมีอาการลอยตัวนะครับ เนื่องจากว่าเราขับไปต้านลมใช่ไหมแล้วทรงรถของเราเนี่ยมันเหมือนกับทรงของปีกเครื่องบิน ที่จะทำให้รถเนี่ยยกตัวขึ้น downforce ตรงนี้นะครับจะมีหน้าที่ในการทำให้รถเนี่ยเกาะถนนมากขึ้นนะครับผม ซึ่งก็มีรูปร่างมากมายหลายแบบนะครับผมอันนี้ก็จะโคตรโหดเลย downforce สัสๆเลยนะครับผมแต่ผมจะชอบอันนี้มากสุด นะครับผมถึงมันจะเหมือน Evo 8 ก็จริงนะถึงเราจะพูดกันไปแล้วเมื่อกี้ว่า Evo 9 นะครับเขาได้ทำการเอาไอ้ตัวสามเหลี่ยมออกไปแล้วนะครับ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าผมชอบไอ้ตัวนี้มากกว่าอยู่ดีนะ ครับผมสปอยเลอร์นะครับผมก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะครับผมแต่อันนี้ก็จะเป็นทรงมาตรฐานของเกม Forza Horizon 4 นะครับที่เขาจะให้ตัวนี้มาเพื่อให้เราสามารถ adjust ตัว downforce ได้นะครับมันก็จะคล้ายๆกับใน Fast and Furious Tokyo Drift มั้งนะถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้ก็จะเป็นแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะ อะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ผมก็ชอบแบบมาตรฐานสุดเพราะว่ามันก็ดูดีแหละ อันนี้จะเป็นส่วนของกันชนหลังนะครับผมก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับผมเอาอันนี้ดีกว่า นะครับ อันนี้ก็เป็นสเกิร์ตธรรมดาไม่มีอะไรมากใครชอบอันไหนก็ใส่อันนั้นนะครับผมผมขอใส่อันที่2ดีกว่า นะครับผมแล้วก็สุดท้ายครับฝากระโปรงนะครับผมก็จะมีหลากหลายรูปทรงนะครับผมแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นรถแรลลี่นะมันก็จะมีไฟหน้ากับท่อ snorkel มาให้ด้วยนะครับสำหรับเซตแรลลี่ผมก็ใส่มาตรฐานเพราะมันก็สวยอยู่แล้วนะครับ อ่ะต่อไปครับสุดท้ายก็คือ conversion นะครับหรือการปรับแต่งภายในนั่นเองก็จะมีการปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับเปลี่ยนจากแบบธรรมดาก็คือตัวที่เรารู้กันก็คือ 4G63 นะครับผมเป็น 6.2 ลิตร V8 นะครับผมกับตัว 1.6 ลิตรไอตัว 4 สูบนะครับของ Turbo Rally นะครับผมเมื่อเราเลือก V8 นะครับหรือเครื่องยนต์ที่มีความลักษณะใกล้เคียงกันเนี่ยเขาก็จะให้ตัวออปชันเสริมเรามาก็คือการเลือกตัว ดึงลมนะครับผม ซึ่งตัวดึงลมเนี่ยมาตรฐานจริงๆจะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับผมในเกมนี้นะแล้วพอเราเลือกเพิ่มปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเทอร์โบคู่ ตัว supercharge แบบปกตินะครับแล้วก็ supercharge แนวตั้งนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบขับเคลื่อนนะครับว่าจะใช้เป็นนี่ครับจะใช้เป็น ขับหลังขับ4จริงๆก็ควรจะต้องมีขับหน้าให้เลือกด้วยแต่เขาไม่มีให้เลือกนะครับผมโอเคหลังจากที่เราดูแล้วนะครับว่าการแต่งรถภายในเกมนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าการแต่งรถในระดับต่างๆเนี่ย เราจะสามารถทำความเร็วหรือวิ่งในสภาพถนนแบบต่างๆได้ยังไงบ้างนะครับก็ขอเชิญรับชมในหัวข้อต่อไปได้เลยครับผม เอาละครับผมหลังจากที่ดูการ test ประสิทธิภาพของรถไปแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อที่ 4 นะครับผมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ Lancer Evolution 9 นะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อแรกของเราก็คือในเกม Forza Horizon 4 นะครับผม Evolution 9 ที่ออกโฉมมาให้เราได้เล่นกันเนี่ยไม่ใช่ตัว Evolution 9 ตัวหลักนะครับผมแต่เป็นตัว Evolution 9 MR นะครับผมอย่างที่เห็นในชื่อของตัวรถได้เลยนะครับผม ข้อที่2นะครับผม Lancer Evolution 9 นะครับผมเคยไปปรากฏตัวนะครับเป็นรถ เขาเรียกไงนะเป็นรถพระเอกนะครับผมในหนังเรื่อง Fast and Furious Tokyo Drift นะครับหรือ Fast ภาค 3 นั่นเองนะครับผมโดยเป็นโฉม ผมไม่มั่นใจว่ามันชื่อถูกไหมคือ APR นะครับผม บางคนก็จะจำสลับกันว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือ Evo 8 ไม่ใช่ Evo 9 มันเป็นตัวคอนเซปต์ก่อนขึ้น Evo 9 อะไรเงี้ยครับเขาก็จะเถียงกันอยู่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงยังไงก็ลองหาข้อมูลกันดูนะครับแต่ที่ผมสรุปไว้ก็คือมันเป็น Evo 9 นะครับผมในโตเกียวดริฟต์
悪くないね。
ข้อที่ 3 นะครับผม Evo 9 ของเรานะครับผมเคยชนะนะครับรายการ European Hill Climb Championship นะครับผมเป็นจำนวน 10 ครั้งนะครับผมนับตั้งแต่ปี 2007 ตามคริสตศักราชนะครับผมและนอกจากนั้นนะครับยังมีการชนะนะครับอีก 9 ครั้งนะครับในรายการ FIA International Hill Climb Cup นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นนักไต่เขามืออาชีพเลยทีเดียวสำหรับรถคันนี้นะครับผม ข้อที่ 4 นะครับผมในช่วงปี 2005 ถึงปี 2006 นะครับโครงสร้างแชสซี CT9A นะครับของตัว Lancer Evolution 9 เนี่ย เป็นที่นิยมนะครับสำหรับการแข่งขันแบบ Time Trial นะครับหรือ Time Attack นะครับผมในสนาม circuit นะครับผมก่อนที่จะเสียแชมป์ให้กับHammerhead นะครับผมของ Silvia นะครับผมจากค่ายนิสสันเนี่ยในปี 2016 นะครับผม โอเคครับผมต่อไปนะครับเป็นข้อสุดท้ายนะครับคือข้อที่ 5 นะครับผมโดยข้อนี้นะครับจะเป็นการอธิบายรุ่นต่างๆของรถ ตระกูล Evo 9 ทั้งหมดนะครับเท่าที่จะสามารถอธิบายได้นะครับโดยการอธิบายทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นการอธิบายแบบ เขาเรียกว่าไงนะเป็นการอธิบาย ลักษณะเฉพาะของแต่ละรุ่นโดยละเอียดแล้วกันนะครับผม เริ่มเลยนะครับกับโมเดล Standard นะครับหรือตัว Evo 9 ธรรมดานะครับผมจะมีทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับผมเริ่มที่ตัวแรกครับ RS นะครับมาจากคำว่า Rally Sport นะครับคือเป็นรุ่นที่เอาไว้ใช้สำหรับการแข่งขัน Rally โดยเฉพาะนะครับผมการแข่งขัน Rally นะครับคือการแข่งขันทางไกลนะครับผมที่ไปตามสภาพถนนต่างๆนะครับที่ไม่เหมือนกันเช่นบางทีเจอโคลนเจอดินทรายเจอดินกรวดดินหินอะไรอย่างนี้นะครับดินแดงก็ว่ากันไปแล้วแต่นะครับผมซึ่ง รถรุ่นนี้ก็จะมี 5 สปีดแล้วก็มีการตกแต่งภายในเพื่อที่จะให้มีน้ำหนักเบาแล้วก็สามารถขับได้ไกลนะครับผม ต่อไปครับคือรุ่น GT นะครับผมรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีระบบต่างๆคล้ายกับรุ่น Rally เลยครับเพียงแต่ว่าโดยส่วนรวมเนี่ยจะไม่ใช่รุ่นที่ตกแต่งมาเพื่อการขับ Rally จะเหมือนกับการแข่งภายในเมืองหรือการแข่งภายในสนามมากกว่านะครับผม ต่อไปครับรุ่น GSR นะครับรุ่นนี้จะมี 6 สปีดนะครับผมแล้วก็มีระบบการแต่งทุกอย่างเต็มนะครับซึ่งประวัติหรืออะไรพวกนี้ได้เล่าไปแล้วนะครับในข้างต้นนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นรุ่น MR นะครับคำว่า MR เนี่ยย่อมาจากคำว่า Mitsubishi Racing นะครับผมโดยจะเริ่มที่ MR GSR นะครับผมก็เหมือนกับตัว GSR ปกติเลยครับเพียงแค่เพิ่มประสิทธิภาพในบางส่วนขึ้นมาเท่านั้นเอง MRRS นะครับผมก็จะคล้ายๆกับตัว GSR ครับคือเพิ่มประสิทธิภาพจากตัว RS ของตัว Evo 9 ตัวปกตินะครับผม ต่อไปครับเป็นรุ่นพิเศษครับผมเป็น MR Tune by Rally Art นะครับผมก็จะเป็นตัว Evo 9 ของเรานะครับที่จูนโดยสำนัก Rally Art นะครับซึ่งมีเบสนะครับมาจากตัว Evo 6 นะครับผม เอาละครับผมนอกจากนั้นนะครับผมในประเทศอังกฤษนะครับผมก็จะมีการปรับเปลี่ยนรหัสแล้วก็ลักษณะของตัวรถนะครับของ Evo 9 ออกไปนะครับให้ต่างจากตัวของที่ขายทั่วโลกและในญี่ปุ่นนะครับ โดยจะเริ่มที่ตัวแรกนะครับผม FQ 300 FQ 320 และ FQ 340 นะครับผมรุ่นนี้จะเป็นรุ่น 6 speed นะครับผมมีระบบช็อคอัพแล้วก็ระบบการปล่อยน้ำมันแบบธรรมดานะครับผมคือไม่ได้มีอะไรที่พิเศษมากนักคือนอกจากเกียร์ 6 speed นะครับผม ต่อไปนะครับ FQ 360 นะครับผมรุ่นนี้นะครับผมจะเริ่มมีการแบบเพิ่มชุดแต่งของ Rally Art เข้ามาด้วยแล้วนะครับผมแล้วก็มี splitter ให้ด้านหน้าด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรุ่น MR นะครับ FQ 360 ก็รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นที่มีการปรับแต่งปรับจูนเทอร์โบอะไรเข้ามาแล้วนะครับคือเป็นรุ่นตัวแข่งโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับผม ต่อจากนั้นนะครับประเทศต่อไปที่มีปัญหาในเรื่องของการปรับแต่งรูปแบบรถนะครับก็คือสหรัฐอเมริกานะครับผม โดยจะมีอยู่ทั้งหมด 4 รุ่นนะครับที่สามารถเอามาขายได้ในประเทศนี้นะครับประกอบด้วย Standard นะครับผมก็คือรุ่น 5 เกียร์นะครับ ประกอบด้วย Standard นะครับผมก็คือรุ่น 5 Speed ปกตินะครับไม่มีการแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับถ้าเปรียบได้ก็คือเปรียบเทียบได้กับรุ่น GT นะครับของทางญี่ปุ่นนั่นเอง RS นะครับหรือ Rally Sport นะครับผมก็จะเหมือนกับตัว RS ทั่วไปของตัว Evo 9 นะครับที่ขายในญี่ปุ่นนั่นเอง Special Edition ตัวนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของฝาอลูมิเนียมนะครับที่เป็นในส่วนของฝากระโปรงแล้วก็หลังคาแล้วก็ ตัวซุ้มล้อด้านหน้านะครับผมมีล้อ BBS แถมมาให้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับตัว MR นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว 6 speed นะครับผมก็ไม่ได้ต่างอะไรจากตัว 6 speed ของทางญี่ปุ่นเท่าไหร่นะครับผมแต่มีล้อ BBS แถมมาให้เลยนะครับผมซึ่งถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับตัวนี้คือตัวที่เราได้เล่นกันในเกม Forza Horizon 4 นั่นเองครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับในส่วนของ Mitsubishi Lancer Evolution 9 นะครับผมรุ่น MR ก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะว่านะครับผมจะเพจนี้นะครับมีคุยอดครบ 1,000 ไลค์นะครับผมจะเปิดกล้องเว็บแคมนะครับผม นี่เป็นการพูดครั้งแรกในคลิปนี้เลยที่ผมไม่ได้พูดมาตลอดทั้งคลิปเลยเนี่ย สำหรับใครที่อยากให้ทำรถรุ่นไหนต่อไปในเกมนี้นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะครับผมหรือถ้าวันไหนผมเปิดโหวตก็สามารถเข้ามาโหวตได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็คงต้องขอลากันไปก่อนถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดหรือผมอ่านชื่ออ่านอะไรผิดก็สามารถ ทักท้วงและก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้นะครับผมถ้าวันหลังผมมีโอกาสพูดถึงรถคันนี้หรือรถตระกูลนี้อีกผมจะยกยอดขึ้นมาพูดแก้ไขนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ